สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎกันนะคะ เรามาดูพลังงานของชาวกรกฎนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 7 เหรียญ ตอนนี้กำลังคิดทบทวนความสัมพันธ์อยู่นะ Nine of Swords The World Nine of Cups 4 เหรียญนะคะ 5 ไม้ Page of Pentacles The Emperor The Lover และ 4 ดาบนะคะ ขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎนะ ก็บอกเลยว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ ไพ่พลังงานของคุณขึ้นมาเป็น7เหรียญนะ เหมือนชาวกรกฎในหลายๆคู่นะคะ มีปัญหามีประเด็นกับคนรักนะ แล้วทำให้ตัวคุณเอง อยู่ในความคิด ที่คิดทบทวนความสัมพันธ์นะคะ ว่าระหว่างคุณกับคนรักมันสามารถจะไปต่อด้วยกันได้ไหม หรือว่าจะหยุดแค่นี้ หรือว่าจะพอแค่นี้ ไม่ให้ตัวเองผิดหวังเสียใจมากไปกว่านี้ค่ะ ในหลายๆคู่บอกเลยว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกัน อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน อาจจะมีเรื่องให้ทะเลาะกัน แล้วมันเหมือนกับ มันถึงจุดที่คุณคิดว่าการทะเลาะกันแบบนี้มันน่าจะพอได้แล้ว มันควรหยุดแล้วคุณไม่อยากไม่สบายใจอีกแล้วนะคะ แต่ในหลายๆคู่นะคะ พลังงานของ7เหรียญนะ ก็เหมือนอยู่ในช่วงที่คุณนะคะ เหมือนความรักความสัมพันธ์ไม่หวือหวา ไม่หวานแหวว ไม่โรแมนติก ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กันนะคะ มันเหมือนไปเรื่อยๆ เหมือนคอยให้สายลมพัดไปเนาะมันเหมือนขับเคลื่อนด้วยแรงลมอะค่ะ ไม่ใช่แรงคนรักคอยกระตุ้นหรือว่าคอยดูแลเอาใจใส่คอยเทใจให้กับคุณนะ มันแบบดูแบบเอื่อยๆเหนื่อยๆนะคะ พลังงานของ Nine of Swords เข้ามาก็บอกเลยว่า ชาวกรกฎในหลายๆคู่นะ คนรักของคุณอาจจะเป็นคนที่มี energy สูงนะคะ ปูดปาดกระชับฉับไวเดินทางบ่อย แล้วก็มีปัญหาในเรื่องระยะทางระหว่างคุณกับคนรักนะในหลายๆคู่ก็เป็นไปได้นะคะ อีกในหนึ่งก็เหมือนกับว่าคนรักของคุณเป็นคนมีเสน่ห์แพรวๆเป็นคนแบบเจ้าชู้กุ้มกลิ่มนะ แล้วมันทำให้เกิดความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น ก็เป็นไปได้เช่นกัน อีกในหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวกรกฎนะ มันอาจจะมีเรื่องที่ทัศนคติมุมมองไม่ตรงกันนะคะ ระหว่างคุณกับคนรักนะ เพราะว่ามองแล้วเขาเป็นคนแข็งๆ เขาเป็นคนที่อาจจะไม่ ไม่แสดงความรักความอ่อนหวานให้กับคุณเท่าไหร่อ่ะเหมือนกับไม่ใช่คนโรแมนติกอะค่ะ ในที่นี้เหมือนเขาเป็นคนมีเหตุผลแต่เหตุผลนั้นคือเหตุผลของเขาซึ่งใช้กับคุณบางทีเหตุผลของคุณนะเขาไม่ได้อยากใช้ด้วยนะ ในตรงนี้มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันอยู่บ่อยครั้ง แต่ถามว่าตัดใจได้ไหม move on ได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าด้วยพลังงานของชาวกรกฎแล้วเป็นชาวธาตุน้ำ ซึ่งมีความอ่อนไหวมีความแบบ ประนีประนอมอรุ่มอร่วยนะมีความที่รักใครรักจริงรักใครแล้วรักนานนะคะไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงจิตใจได้โดย ปัจจุบันทันด่วนนะ ยังไงแล้วชาวกรกฎพร้อมที่จะให้อภัยคนรักเสมอนะคะตราบใดที่ยังรักอยู่นะ The World เข้ามานะคะความรักความสัมพันธ์พัฒนานะเหมือนกับว่ามันได้หมุนเวียนปรับเปลี่ยนน่ะ จากทิศทางที่เคยอาจจะขัดแย้งกันมีปัญหากันน่ะอาจจะได้กลับมาคุยกันเคลียร์ใจกันนะคะ แล้วมันจะทำให้ความรักอ่ะมีความเข้าใจกันมากขึ้น สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างราบรื่นขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ไม่ได้ว่าราบรื่นจนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยไม่ใช่นะคะเพราะยังไงแล้วก็บอกเลยว่ายังมีปัญหาที่จะขัดแย้งกันอยู่นะ เพราะว่าชาวกรกฎก็ค่อนแอบดื้อเหมือนกัน เขาก็ดูแล้วพลังงานเป็นคนดื้อเหมือนกันนะคนดื้อคนรั้นเจอกันนะคะยังไงแล้วมันยังมีเรื่องให้ปวดหัวอีกเยอะนะสำหรับชาวกรกฎ Nine of Cups เข้ามานะคะก็บอกเลยว่าช่วงนี้มีความหวาดระแวงในความรักความสัมพันธ์นะกลัวว่าเขาจะไปมีใครคนอื่นหรือเปล่ากลัวว่าเขาจะไม่รักคุณเท่าเดิมกลัวว่าความสัมพันธ์จะจืดจางลง ในบางคู่นะที่แบบคนรักกับคุณอยู่ห่างกันนะคะมันมีความหวาดระแวงกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากขึ้นกว่าเดิมอ่ะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกหวงรู้สึกหึงคนรักนะคะ ไม่อยากให้เขาอยู่ไกลหูไกลตาแต่พูดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะ ได้แต่คิดอยู่ในใจนะคะ เพราะว่าถ้าแบบ พูดขึ้นมาหรือว่าแสดงขึ้นมาก็จะเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะ แต่ก็บอกเลยว่าถ้าพลังงานขึ้นมาแล้วยังไม่ได้มีบุคคลที่3ขึ้นมา ชาวกรกฎก็สบายใจได้นะคะเพราะว่าณตอนนี้ด้วยพลังงานของคุณน่ะ ยังไม่มีแนวโน้มของบุคคลที่3นะ มีแนวโน้มแค่ว่าปัญหากับคุณกับเขาที่ เป็นคนแข็งแข็งเป็นคนที่พูดจาโผงผางเหมือนกันแล้วมันทำให้ทะเลาะกันบ่อยไม่เข้าใจกันบ่อย Page of Pentacles ใจรักยังมั่นคงกับเขาณนาทีนี้พูดได้เลยว่าชาวกรกฎยังไม่เปลี่ยนใจจากคนรักแน่นอน ไม่ว่าจะโกรธกันงอนกันอยู่ก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาเมื่อเขากลับมาเมื่อเขามาง้อเมื่อเขามาเคลียร์ใจ ชาวกรกฎเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะและเป็นคนที่ ใจอ่อน ก็เลยทำให้เวลาที่มีปัญหามีประเด็นกันสุดท้ายแล้วยังไงแล้วคุณใจอ่อนนะคุณโกรธเขาไม่ลงโกรธเขาไม่นานหรอกค่ะ สุดท้ายแล้วให้อภัยเขาอยู่ดีนะ The Emperor เข้ามานะคะคนรักของคุณเขาเป็นคนที่เหมือนอายุมากกว่าคุณน่ะ อย่างน้อยก็3ปี5ปี10ปีอะค่ะมากสุด แล้วบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ทรงพลังสำหรับคุณนะ เป็นคนที่คุณพร้อมที่จะอยู่ใต้อานัตเขาเพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่คุณอาจจะรู้สึกและสัมผัสได้ว่า มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แนวโน้มแบบเหมือน คนที่เขาสามารถดูแลคุ้มครองคุณได้ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกประทับใจ มันทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็บอกเลยว่าความรักไม่หวานไม่โรแมนติกนะ คนคนนี้ ค่อนข้างที่จะตรงๆนะ แรงๆ แต่แฝงไปด้วยความหวังดี ความดูแลเอาใจใส่จากเขานะคะ The Lover สุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังคงจับมือเดินเคียงกันไป ยังคงมีกันและกันอยู่นะ สุดท้ายแล้วความรักยังอยู่ค่ะ สี่ดาบเข้ามา ก็บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วยังมีเรื่องให้เครียดกับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะว่าด้วย The Emperor นะ เขาก็เป็นคนที่ เป็นคนแนวตลาดต้องการนะ ประมาณโอปป้านะคะ มีคนต้องการ มีคนอยากดิวอยากคบนะ บางครั้งบางทีในข้อนี้มันทำให้คุณรู้สึกหวาดระแวง รู้สึก เครียด แต่ไม่แสดงออก ไม่กล้าที่จะถาม ไม่กล้าที่จะ ให้เขาเห็นว่าคุณรู้สึกหึง รู้สึกหวงเขาอะค่ะ มันจะทำให้กดดันนะ เพราะคุณก็รู้จักเขาดีเหมือนกันว่าเขาเป็นคนยังไง เขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครไปล้อมกรอบ ไม่ชอบให้ใครไปกดดันไปบังคับนะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานคนรักของคุณนะคะว่า ณ นาทีนี้เดือนนี้นะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Empress The Sun ค่อนข้างดีนะ สองไม้ ดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ King of Pentacles สองถ้วย Nine of Wands เก้าถ้วย Eight of Wands Queen of Cups โอเคค่ะ สี่ไม้ ไพ่พลังงานค่อนข้าง perfect นะ perfect มากเลยค่ะ เป็นไพ่พลังงานบวกนะ ค่ะสำหรับคนรักของชาวกรกฎนะคะ ก็บอกเลยว่าในตอนนี้มันมีความพร้อมมากในทุกๆด้านนะ พร้อมที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์จากคนคุย เป็นคนรักอย่างจริงจัง คู่ที่เป็นคนรักอยู่แล้ว ก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นที่แบบคุยเรื่องแต่งงาน อาจจะไปเคลียร์เรื่อง อยากแต่งงาน อาจจะเข้าหาพ่อแม่แล้วก็ได้นะคะ เป็นมีการคุยกันแล้วก็ได้นะ บอกเลยว่าพลังงานแห่งความสุขอยู่รออยู่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้ 100% ของเขาอ่ะ เขามีคุณแน่นอน แล้วเขาพร้อมที่จะอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะ เขาไม่ไปไหนแน่นอนนะคะ ในตอนนี้บอกเลยว่า ถึงเขาจะดูข้างนอกดูเดาไม่ออกดูเฉยๆ ดูนิ่งๆ ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจคุณนะ แต่ในใจเขารักคุณ เขาเป็นห่วงคุณ แล้วเขาก็ถูกใจคุณ คุณเป็นคนที่ perfect สำหรับเขาอ่ะ ยังไงแล้วเขาไม่พูดมันออกมา แต่ในใจเขา เขารู้สึกภูมิใจที่มีคุณอยู่นะ เขารู้สึกภูมิใจที่มีคุณเป็นแฟน คุณเป็นคนที่เขามองแล้วมัน เป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เป็นคนที่ถูกใจเขา เป็นคนที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน ถูกใจ แต่ถามว่าที่ทะเลาะกันที่โกรธกันมันเป็นด้านอารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์ที่แบบอยากเอาชนะกันณตรงนั้นณจุดนั้นนะคะ แต่ยังไงแล้วในใจเขาอ่ะค่อนข้างที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์มาก แล้วก็ในหลายๆคู่อย่างที่มิกาบอกไปนะคะว่า พร้อมที่จะแต่งงานแล้ว พร้อมที่จะ สร้างอนาคตร่วมกันแล้วนะ มองการไกลแล้วค่ะ มองไปถึงเรื่องอนาคตวางแผนครอบครัวนะ บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ถูกใจเขาว่า energy ดีมากนะคะ ในตอนนี้บอกเลยว่า The Sun เข้ามา พลังงานความรักความสัมพันธ์สมหวังแน่นอนนะ เพราะว่า พลังงานของไพ่เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร มัน perfect ที่สุดเท่าที่มิกะเคยเปิดมานะคะ พลังงานของไพ่ด้วยเป็นพลังงานบวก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 สุดๆเลย บวกแบบเต็ม10ไปเลยนะคะ ถึงบอกว่าบางทีสถานการณ์ความรักนะคะ บางครั้งบางทีคุณอาจจะมองไม่ออกแต่ว่ามันจะค่อยๆค่อยๆค่อยๆพัฒนาขึ้นนะ รูปแบบการพัฒนาความสัมพันธ์ของชาวกรกฎก็คือว่า อาจจะเริ่มต้นจากการไม่ค่อยถูกกันไม่ลงรอยกัน แล้วมันค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันนะคะ แล้วมันทำให้ความรักความสัมพันธ์เข้าใจกันมากขึ้น ราบรื่นขึ้นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างรู้ใจกันแล้วนะ ต่างฝ่ายต่างรับข้อบกพร่องของกันและกันได้อะค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาดีขึ้น บอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะติอะไรเนาะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานบวกอยู่ตอนนี้ แล้วก็ขอให้เป็นแบบนี้ต่อไปนะคะ เหมือนในหลายๆคู่ถ้าโกรธกันมาก่อนหน้านี้บอกเลยว่าจะกลับมาดีกัน แล้วก็ดีกันได้มากกว่าเดิม รักกันได้มากกว่าเดิม เผลอๆการกลับมาดีกันครั้งนี้อาจจะแบบชวนกันแต่งงานเลยก็ได้นะ ชัดเจนกับความสัมพันธ์มากขึ้น จริงจังกันมากขึ้นนะคะ พลังงานของ9ถ้วย เขาก็แอบหลงตัวเองอยู่นะ เขาก็แอบหลงตัวเอง เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คนนี้ แล้วก็เป็นคนที่ อาจจะมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในเสน่ห์ของตัวเอง มันก็เลยอาจจะทำให้ ภายนอกเขาอาจจะดูตึงๆ อาจจะดูขรึมๆ แต่บอกเลยค่ะ มีพลังงานในการที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันสูงมาก แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ได้พัฒนากันต่อยาวๆนะ บอกเลยว่าในตรงนี้ขอเชียร์ชาวกรกฎกับคนรักที่มีอยู่ปัจจุบันนะคะ ค่อนข้างที่จะดีและ perfect เลยทีเดียวนะ แต่สำหรับในหลายๆคู่ที่อาจจะมีข้อที่ยังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ ทัศนคติมุมมองยังไม่เข้าใจกันเท่าไหร่ ก็บอกเลยว่ามีโอกาสปรับความเข้าใจพัฒนาความสัมพันธ์กันนะระหว่างคุณกับเขา โอเคค่ะ เรามาดูกันอีก ข้อหนึ่งนะคะ เขารักคุณไหม เขารักคุณไหม เขาจริงจังกับคุณไหม Judgment จริงจังนะคะ รักเปิดเผยด้วย 8ถ้วยนะ ต่อให้เกิดอะไรขึ้นน่ะ เหมือนกับความรักของคุณล้อมกรอบเขาไว้อะค่ะ เขาไม่สามารถที่จะ หนีออกจากคุณได้ หลุดออกจากโคจรความรักของคุณได้นะ พลังงานของเดอะสตาร์ก็บอกเลยว่ารักนะ รักแล้วก็อยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อ อยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะ พลังงานของ10ถ้วยนะ สุดๆค่ะ บอกเลย รักถูกใจแล้วก็ต้องการที่จะ สานความสัมพันธ์ต่อนะ7เหรียญนะ อย่างที่มิกาเคยบอกไปแล้วนะคะว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ยังไงแล้วก็บอกเลย อาจจะมีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์บ้างนะ ในบางช่วงบางตอน แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วคุณรัก ความรักคุณของคุณกับเขามันรักล้นใจอยู่แล้วนะคะ Eight of Pentacles นะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ คู่ของคุณ มีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีเลยแหละ ความรักครั้งนี้มันเหมือนเป็นความรักที่พัฒนากันไปอย่างรวดเร็วอะค่ะ ตอนแรกๆอาจจะไม่นะ แต่ว่าพอสุดท้ายได้คบกันได้คุยกันไปๆมาๆรักกันได้มากกว่าเดิม รักกันได้เร็วกว่าเดิม แล้วก็มั่นคงด้วยนะคะ ด้วยพลังงานของ Eight of Pentacles นะ อย่างที่มิกาบอกละค่ะว่า ถ้าคู่ที่โกรธกันเนี่ยได้กลับมาดีกันด้วยพลังงานของEight of Pentacles ด้วยนะ คุณมี7ไม้ขึ้นมานะคะ คู่ตรงกับ7ดาบนะ ก็บอกเลยว่าในความสัมพันธ์เนี้ยต้องยอมรับคนมีเสน่ห์อย่างเขามีคนเข้าหา หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคุณด้วยนะ ที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงอยู่แล้ว ก็อาจจะมีบุคคลที่3เข้าหาค่ะ แล้วมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ในความสัมพันธ์นะ แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะคะ เพจอวาดขึ้นมานะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็คือยังรักกันยังมั่นคงต่อกันอยู่ Wheel of Fortune เข้ามาค่ะ พลังงานความรักของคุณกับเขาจะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ความรักที่เขามีให้คุณพัฒนาและต่อยอดกันจนถึงขั้นที่แบบ จากคนรักกลายเป็นแฟนจริงจัง แล้วก็เหมือนกับพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงขั้นแต่งงานกันนะคะ เพราะว่าด้วยพลังงานตอนนี้บอกเลยว่า คุณและเขานะคะ ก็บอกเลยว่ามีพลังงานของคู่บุญคู่กรรมนะ ที่ได้มาเจอกันในภพนี้ชาตินี้นะคะ เจอกันเพื่อ ใช้ผลบุญร่วมกัน สร้างบุญร่วมกัน และก็ชดใช้กรรมต่อกันนะ บางครั้งบางทีมันมีปัญหามีอะไรเข้ามาให้ความรักความสัมพันธ์สะดุดบ้าง ก็บอกเลยว่ามันเข้ามาทดสอบใจทดสอบรักนะคะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะ คุณกับเขาจับมือกันให้แน่นๆนะคะ แล้วก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ บอกเลยว่า รักนี้มีลุ้นนะคะสำหรับชาวกรกฎ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎนะคะ ได้พบกับรักดีๆนะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ